โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมน
เส้นทุกเส้นน่ะแรงเงาได้หมดไหมเด็กๆแรงเงาได้หมดไหม เออแรงเงาได้หมดไปหัดนะกลับบ้านไปหัดแล้ว ก่อนแรงเงาอ่ะ แรงเงาวัตถุธรรมดาเด็กๆฟังก่อนแรงเงาวัตถุธรรมดา แสงเข้าช่องไหนต้อง
ลงช่องนั้น
เยี่ยมอ่ะตีมือ พอรู้ว่าแสงเข้าลงลงลงช่องนั้นเสร็จแล้วแรงเงาช่องไหนต่อช่องถัดมาใช่ไหม เออแสงใกล้ช่องไหนก็ลงช่องถัดมาก่อนลงเงาต้องทำยังไงแบบฝึกบอกไงทำขั้นบันได แล้วก็อะไรต่อ
รวม
เยี่ยม
มือ
รวมเสร็จแล้วทำไง
ลงลง
เข้ม
เข้มแล้วก็ไปอ่อน
เยี่ยม โอ้เด็กโตป ห้าครับยังไงช่วยดูน้องด้วยนะตัวเล็กโอเค วัตถุธรรมดาลงเป็นขั้นบันไดใช่ไหม เด็กๆวัตถุวงกลมลงลงขั้นบันไดเป็นยังไงตัวอะไร
โค้งตัวซี
เยี่ยมอ่ะตีมือตัวเล็กบ้าง แต่ทรงกระบอกอ่ะสูตรสูตรมันแรงเงาเหมือนคนอื่นไหมทรงกระบอกอ่ะ ตรงกลางมันต้องทำไม
ตรงกลางปล่อยว่าง
เยี่ยม ถ้าไม่ปล่อยว่างมันจะไม่นูนขึ้นมาใช่ไหม ก็แรงเงาสองฝั่งเลยใช่ไหม ฝั่งที่แสงเข้าต้องแรงเงาทำไมอ่อนหรือเข้ม
อ่อน
เยี่ยม ทำเหมือน รูปทรงปกติเลยใช่ไหมแรงเงา แล้วทรงกระบอกมันมีการแรงเงาเป็นรูกับไม่เป็นรูใช่ไหม ถ้าไม่เป็นรูเราควรทำขั้นบันไดเป็นยังไง
โต
เออแต่ถ้าเกิดเป็นรูนะครับทำตัวซีไปทำไมหงายหรือคว่ำ
คว่ำ
เยี่ยมอ่ะโอเคดูน้องด้วยนะคะเราได้แล้วเออนี่แบบฝึกอยู่นี่นะเดี๋ยวครูเขียนแบบฝึกอย่างน้องให้นะอ่ะ พร้อมยังตัวการ์ตูน โอเคเดี๋ยวผมวาดตัวการ์ตูนให้เขานะครับเก่งมาก อ้าวตีมือให้ตัวเองหน่อยตีมือให้ตัวเองหน่อยอ่ะตีมือหน่อย โอเคครับ โอ้ตีมือไม่ดังเลยเก่งอย่างนี้โอเคครับ วันนี้ผมสอนพิเศษเสร็จแล้วผมกลับมาทำงาน ลูกค้าแล้วครับ งานนี้งานคุณพ่อคุณแม่ครับมารับได้นะครับพี่ชายครับอันนี้หน้าพี่ชายครับ โอเคครับหน้าพี่ชาย โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกันครับ โอ้วันนี้ผมว่าจะไม่กินเหล้ากินเบียร์ผมนอนร้องทั้งคืนนะปวดท้องไม่รู้เป็นอะไร ตอนนี้ยังไม่หายเลยตอนนี้ ผมปวดท้องแล้วก็ปวดแขน นอนทับเส้นแล้วก็ปวดท้องอีก กินไม่แม่กินไม่ชอบเคี้ยวมั้ง รีบกินรีบกินแล้วออกมาเลยเนี่ยแม่งกินไปสามจานนะเมื่อคืน โอ้โหแล้วแม่งแบบผมแม่งอ้วกออกมาเลยแม่งยังไม่หายปวดท้องเลยตอนนี้ <laughs> ปัญหาที่ตัวผมเป็นนะตอนนี้โอเคครับพี่ชายครับมาเคลียร์งานให้แล้วนะครับ เด็กๆเก่งมากครับเรียนพิเศษที่อยากจะทำงานให้พี่ชายแต่เจอคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เป็นตำรวจนะครับทั้งคู่เลยก็ส่งคุณลูกมาเรียนนะพี่สาวผม <laughs> อยู่ตั้งแต่สมัยผมอยู่ในค่ายทหารนะโอ้โหเป็นข้าราชการกันหมดแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ <laughs> เด็กผมทหารโอ้โหเป็น ยาจกอยู่คนเดียว <laughs> เป็นคนวาดรูปครับโอเคครับยังไงร่ำรวยกันนะครับตัวเล็กเก่งมากครับคุณลูกพี่สาวโอเคครับเคลียร์งานให้อยู่ครับพี่ชายครับ ได้ขนาดนี้ กับคุณวิทยาบรีให้นั่งทำงานครับ อยู่หน้าเมเจอร์ครับอยู่ศูนย์อาหารอยู่ร้านที่ปลาครับกับคุณเน็ตที่จอย ครับอยู่ว่าลุยงานกันดีกว่า